เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้พาดูจุดสังเกตง่ายๆในแบบแพทเทิร์นที่วาดได้เรียบร้อยค่ะ ว่ามีจุดสังเกตตรงไหนบ้างที่มือใหม่ควรจะสังเกตเอาไว้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบค่ะ เพื่อดูว่าแพทเทิร์นที่วาดได้โอเคหรือยังนะคะ วิธีดูง่ายๆเลยค่ะ มาดูจุดแรกนะคะ ดูที่แนวเส้นไหล่ค่ะ ของชิ้นหน้านะคะ ระยะเท่าไหร่นะคะ ชิ้นหลัง เส้นไหล่ตรงนี้ต้องมีระยะความกว้างที่เท่ากันนะคะ และจุดเกล็ดตรงนี้ ชิ้นหลังกับชิ้นหน้า ก็ต้องกว้างเท่ากันด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ที่รอบอกค่ะ อย่าลืมวัดตรวจสอบนะคะ ตรงจุดนี้ถ้าตัวเลขคลาดเคลื่อนไปนิดนึง รอบอกก็สามารถขยายเพิ่มหรือลดได้เลยนะคะ ดังนั้นตรวจสอบแล้วถ้ายังไม่ใช่ก็สามารถขยายได้ค่ะ หรือบางทีมีความคลาดเคลื่อนแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่สามารถสวมใส่ได้เช่นกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นบ่านะคะ ให้สังเกตวงแขนที่วาดให้ดีนะคะ สามารถตรวจสอบง่ายๆด้วยตัวเองค่ะว่าวาดได้ถูกต้องหรือยังนะคะ ต่อมามาดูที่คอค่ะ ตรงนี้จะมีจุดร่วมร่วมกันนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ คอถึงจะโค้งมนสวยงามนะคะ คอหลังก็เช่นกันค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดร่วมด้วยกันนะคะ ดังนั้นถ้าตรงจุดนี้เราทำได้แบบนี้นะคะ มันก็จะโค้งมนสวยงามค่ะ